จะล้างรถจ้ะ จะล้างแต่ข้างในหมายถึงจะเช็ดข้างในจ้ะทุกคนสกปรกมาก มีแต่ฝุ่นจ้ะ ข้างใน เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าเช็ดเอาจากข้างใน มีแต่รอย รอยเท้า
ใช่
เออออกข้างใน อ่ะเก็บไอ้นั้นหน่อยลูก เดี๋ยวมันปลิว
สนุก
เช็ดกระจกด้วยข้างนอกอ่ะ ไอ้ข้างนอกเราไม่ต้องล้างไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปล้างไอ้นี่ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้เช็ดไม่เป็นไร Vaska vindu bara เนาะ ไปเสร็จแล้วได้ประมาณนี้แหละ
ครับ
เอารถไปจอดไป อยากกินแบบปลาทอสแล้วเนี่ยทอสเลย ผักป้วยเล้งหรือว่าผักโขมฝรั่งนะทุกคนวันนี้สวยหน่อย ปกติแล้วมันจะเหียนเหียนวันนี้สวยหน่อยเออเอาสองกรัมเนี่ย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ กิโลละห้าสิบ โลห้าสิบ โลนี้ก็สองกรัมนี่ก็โลหนึ่งนะ <laughs> ผัก ผักกาดแก้วนี่ต้องหาหัวแบบเบาๆเบาๆมากเลย ไม่งั้นก็มันจะขมนิดหนึ่ง ผักหน้าร้อนมันไม่ค่อยสวยอะผักหน้าหนาวสวยสวยสวยมากเลย ผักชีก็ไม่สวย
ไหนแล้วแบบพลาสติก
ก็บิดตะสิ สวยหรือเปล่ามอง คือทุกคนเรามองเห็นข้างเดียวอ่ะแล้วผักเนี่ยเราไม่รู้ว่ามัน มันดีหรือไม่ดีอ่ะเรามองตาข้างเดียวมันไม่โอเคอ่ะ เออ ต้นหอมนี่สวยไหมอ่ะ ทุกคนเห็นต้นหอมไหม ก็สวยอยู่เนาะเอาไปเถอะ เรามองไม่ถนัดน่ะว่ามันสวยไม่สวยเอาไปเถอะ เรามองไม่ค่อยถนัดน่ะเราปิดตามาข้างหนึ่งอ่ะทุกคน เพราะว่ามันจะโดนลมโดนอะไรเราก็แสบตา ไม่รู้กิโลเท่าไหร่ อันนี้เออไม่ใช่
Ja, สี่สิบห้า
นี่หรือเปล่า ห้าโครน มะนาว ห้าลูกสิบโครน โอ้ยแข็งจังอะ แข็งมาก แข็งปกเลยไม่มีน้ำแน่ๆเลยอ่ะ มะนาวแข็งมาก มีมังคุดด้วยกิโลละสองร้อยมังคุด มีมะพร้าวด้วย ไม่เอามะนาวแข็งมากอ่ะทุกคนมันแข็งเกินไปอ่ะ สตรอเบอรี่ ตัวสวยๆสิ ถูกอยู่จ้ะ ห้าสิบห้า อันดูข้างล่างๆ ไม่สวยเลย หมูหมากาไก่ ได้ไหม เอาสองชิ้น อันนั้นอันหนึ่งอันชิ้น ไปซื้อของมาวันนี้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เออ ไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะทุกคน แต่คนไม่มีแต่ว่า <laughs> เรามองไม่ค่อยเห็นไงเราปิดตาไปข้างหนึ่งทุกคนก็เลยมองไม่ค่อยเห็นจริงๆคนในคนในร้านซูเปอร์อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีเนาะแต่ว่าช่วงช่วงซัมเมอร์เนี่ยทุกคนก็คือแบบ อาหารต่างๆไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าคนคนมี holiday กันเยอะไงก็เลยแบบว่า ของไม่ได้แบบเยอะมากเหมือนไอ้นี่ขออนุญาตเก็บเลยเนาะจ้าทุกคนเป็นอย่างจึงปิดตาเป็นบ่จ้าทุกคนมันเหมือนเป็น ตรงบ่อไอ้ตรงไอ้นี่น้ำตาตรงเนี้ยทุกคน รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสิวจะเป็นเหมือน กุ้งยิงก็ไม่ใช่แต่เป็นเหมือนสิวมันขึ้นตรงไอ้ไอ้บ่อน้ำตาทุกคนตรงข้างล่างนี่นะตรงตรงข้างล่างนี่เลยอะแล้วทีนี้มันเป็นสีเหลืองเลยนะทุกคนมันเป็นสีเหลืองเลยมันน่าจะเป็นสิวอะสิวขึ้น <laughs> ขึ้นขึ้นในไอ้ขอบตาเออนั่นแหละก็เลยแบบมันระคายเคืองทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บมันไม่อะไรอะที่ปิดตาเพราะว่าเออกันลมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยเออก็มันน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็คือได้ยามาแล้วได้ยาทาแบบ ไม่ให้มันไอ้นี่ไม่รู้มันดีหรือไม่ดีเหมือนกันแต่ปิดไว้อย่างนี้เลยจ้ะนั่นแหละเดี๋ยวป้องกันฝุ่นอะไรด้วยนะเออนั่นแหละก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะจ๊ะนั่นแหละซื้อมาแล้วก็เก็บจ้ะ <laughs> โอ้ยเปิดตู้เย็นไว้ได้นี่ เปิดตู้เย็นไว้ใส่จ้ะ ปิดก่อน ไข่ เออเฮีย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  สตรอเบอรี่มาหกเนาะ ฝามันไม่แน่นไงทุกคน แป้งเด็ก ผักก๊วยเล้งหรือว่าผักโขมของฝรั่งแล้วนี่สวยหน่อยจ้ะ <laughs> เออได้ซื้อมา กระเทียมก็ขายเป็นแพ็คใหญ่อย่างนี้จ้ะ นี่ลูกพลัมจ้ะ ผักกาดแก้วได้หนึ่งหัว ต้นหอม ได้อะไรได้แต่หมูกับไก่จ้ะทุกคน ลูกชิ้นไก่ยามฉุกเฉินนี่ก็ได้ทำกับข้าวจ้ะเหมือนเดิมนะซื้อของเหมือนเดิมนะ ใส่ไว้ก่อน
รสหนักไปเย็นโคตร มะนาว มันแข็งไปนิดนึงก็เลยไม่ซื้อเยอะแต่วันนี้แต่ว่ามันถูกนะทุกคน มันถูกอยู่แต่มันไม่มีน้ำก็ไม่ซื้อจ้ะถูก บีบจนแบบมือเจ็บกับบ่ออกน้ำจ้ะต้องเอาลูกแบบใสๆเปลือกบางๆนิ่มๆเงี้ย หายากมากเลยได้ห้าลูก ทุกคนที่ฝากคลิปไปสนิทจ้ะข่อยบ่ฮู้ว่าโฟกัสบ่โฟกัสแล้วตอนเฮ็ดคลิปจะได้ข่อยบ่ถนัดจ้ะมื้อนี้ นั่นแหละ คนจะประมาณนี้จ้ะฝากคลิปไว้สำนี้จ้าบ๊ายบาย